นำเชาประเทศไทย ตอกย้ำความเป็นผู้นำส่งออกผลิตภัณฑ์จากข้าว เปิดตัวน้องบินบินในงานไทเฟกอนุก้าเอเชีย 2025 บริษัทนำเชาประเทศไทยจำกัด ตอกย้ำบทบาทผู้นำการส่งออกผลิตภัณฑ์จากข้าวอันดับหนึ่งของประเทศไทย ด้วยการเข้าร่วมงานไทเฟกอนุก้าเอเชีย 2025 ซึ่งเป็นงานแสดงสินค้าอาหารระดับนานาชาติใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชีย การเข้าร่วมงานครั้งนี้ไม่เพียงเป็นการแสดงศักยภาพของสินค้าไทยสู่สายตานานาชาติ แต่ยังเป็นโอกาสในการขยายเครือข่ายธุรกิจและตลาดไปยังประเทศต่างๆ โดยภายในงานได้มีการเปิดตัวน้องบินบิน มาสคอตประจำแบรนด์บินบินไรซ์แครกเกอร์ บริษัทนำเชาประเทศไทย ได้จัดแสดงผลิตภัณฑ์ไฮไลท์อย่างบินบินไรซ์แครกเกอร์ ซึ่งเป็นขนมข้าวอบกรอบที่ได้รับความนิยมและส่งออกไปแล้วกว่า 40 ประเทศทั่วโลก จุดเด่นของขนมคือความกรอบ อร่อย คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพจากข้าวไทย และปราศจากกลูเตน นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงผลิตภัณฑ์จากข้าวอื่นๆ เช่น Happy Bite Little Cook และชินใหม่ ซึ่งเน้นตอบสนองเทรนด์ผู้บริโภคปัจจุบัน รวมถึงการนำเสนอนวัตกรรมการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเปิดโอกาสให้ผู้ร่วมงานได้ร่วมโหวตเลือกรสชาติใหม่ ภายใต้แนวคิด Tasty Thai Healthy World หรืออร่อยแบบไทยสุขภาพดีสู่สายตาโลก ผลิตภัณฑ์บินบินไรซ์แครกเกอร์ผลิตจากข้าวหอมมะลิแท้ 100% และผ่านกระบวนการอบไม่ใช่ทอด ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพและลดความเสี่ยงต่อการแพ้ เหมาะสำหรับผู้ที่ใส่ใจโภชนาการ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของบริษัทที่มุ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพของผู้บริโภคทั่วโลก ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนำเชาประเทศไทย สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าและซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป รวมถึงช่องทางออนไลน์
ค่ะอยากให้ช่วยพูดถึงที่มาที่ไปในการเข้าร่วมงานในครั้งนี้สักนิดนึงค่ะของทางแบรนด์เรา
ครับผมครับก็คือนำเชานะครับก็เป็นบริษัทที่อยู่ในไทยมา 36 ปีแล้วปีนี้นะครับแล้วเราก็มองเห็นถึงศักยภาพของงานไทเฟกที่เราจะได้พบคู่ค้าใหม่และรวมทั้งเป็นที่ meeting สำหรับคู่ค้าปัจจุบันของเรานะครับเพื่อนำเสนอสินค้าขนมข้าวอบกรอบซึ่งเป็นสินค้าหลักของบริษัท
อืม
นะครับเพื่อสู่สายตาชาวโลกแล้วก็สู่สำหรับลูกค้ากลุ่มใหม่ๆครับผม
อยากให้ช่วยพูดถึงความพิเศษที่ในครั้งนี้เราได้มีการนำเสนอตัวบินบินตัวใหม่ด้วย
ครับก็คือผลิตภัณฑ์ของเราจะเป็นเรื่องข้าวอบกรอบนะครับจุดหลักของปีนี้ก็คือเราจะเน้นเรื่องความเป็น Tasty Thai Healthy World นะครับก็จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ทำจากข้าวหอมมะลิแท้เพื่อเข้าสู่ตลาดต่างๆทั่วโลกนะครับซึ่งเราตั้งเป้าไว้ประมาณ 70 ประเทศ ในต่างประเทศทั่วโลกนะครับ
เห็นว่ามีการทำมาสคอตขึ้นมาด้วย
ใช่ครับเป็นมาสคอตตัวนี้คืออยู่ในผลิตภัณฑ์เราที่ส่งออกไปต่างประเทศ เกือบ 70 ประเทศทั่วโลกมาตอนนี้เป็นปีแรกที่เรานำเสนอน้องบินบินนะครับซึ่งเป็นมาสคอตที่จะนำเสนอจุดยืนเรื่องความ สุขภาพดีแล้วก็สดใสนะครับเป็นความสนุกเป็น character ของแบรนด์แล้วก็ของบริษัทเราครับผม
ทีนี้อยากให้ช่วยตอกย้ำแนวคิดในเรื่องของตัว Tasty Thai Healthy World สักนิดนึงค่ะว่าทำไมเราถึงที่แบบว่าจะใช้สโลแกนนี้เราก็จะต้องการที่จะผลักดันตัวเนี้ย
ครับ ครับก็คือสินค้าเราเนี่ยถ้าเกิดจากเห็นในไลน์ก็คือทำจากข้าวเป็นหลัก ซึ่งข้าวเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราก็ทราบอยู่ว่าเป็นของคนไทยอยู่แล้วนะครับแล้วNamChaoเราอะก็พยายามดึงส่วนผสมข้าวไปในทุกผลิตภัณฑ์เป็น DNA ของเราในทุกผลิตภัณฑ์ที่จะใช้ rice product นะครับรวมทั้ง know how ของเราแล้วก็เรื่อง R&D ของเราเรื่อง taste ต่างๆ taste profile ที่ match กับผู้บริโภคทั่วโลกนะครับทั้งฝั่งยุโรปทั้งอเมริกาซึ่งเป็นตลาดหลักของเราในการส่งออก ก็จะเป็นคอนเซปต์ของการนำ Tasty Thai แล้วก็นำสุขภาพดีสู่คนทั่วโลกครับ
ค่ะอันนี้เราวางเป้าสำหรับตัวสินค้าตัวนี้ยังไงบ้างคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตลาดการประชาสัมพันธ์สำหรับตัวบินบิน
ครับ ครับก็คือบินบินเนี่ยจริงๆถ้าเราจะมีชื่อเสียงอยู่ในตลาดต่างประเทศที่อเมริกาที่สิงคโปร์หลายที่นะครับก็คือการนำเสนอเราก็จะมีสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยเป็นซองที่ เข้ากับไลฟ์สไตล์เข้ากับผู้บริโภคเมื่อก่อนอาจจะเป็นถุงใหญ่ๆแต่นี้เราก็จะเล็กลงนะครับแล้วก็มี taste profile ที่จะมากขึ้น
อืม
นะครับเพื่อความสะดวกแล้วก็เพื่อนำสุขภาพดีให้แก่ลูกค้าครับ
ค่ะสำหรับที่ไทยล่ะคะได้มีการวางแผนไหมคะ
ครับ ครับผมที่
สำหรับที่ไทยได้มีการ
ครับผม ที่ไทยเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่แล้วก็บินบินที่อยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็จะนำเสนอตัวสินค้าใหม่เข้ามาอีกนะครับจะเป็นโปรไฟล์ที่แตกต่างกันทั้งรสชาติทั้งรูปลักษณ์ทั้งรูปแบบครับผมก็จะมีนำเสนอภายในปีนี้ก็จะเห็นสินค้าเรามากขึ้นครับ
ค่ะ นอกเหนือจากตัวบินบินค่ะวันนี้ที่ทางบริษัทเราได้นำสินค้ามานำเสนอให้กับไม่ว่าจะเป็นคุณลูกค้าหรือว่าคู่เจรจาธุรกิจเรามีอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็ผลิตภัณฑ์ของเราจะมี 4 หมวดหลักๆนะครับ category แรกก็จะเป็นrice cracker หรือ rice snack ก็คืออยู่ในกลุ่มบินบินนะครับถัดมาเราก็จะมีตัวที่เป็นบะหมี่นะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต่างๆ
อืม
แล้วก็จะมีตัวที่เป็นแบรนด์ Little Cook เป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็น ข้าวนะครับที่เป็นข้าวแปรรูปเป็น ready meal ตัวนี้คือกลุ่มสินค้าที่เรานำเสนอนะครับและสุดท้ายก็เป็นสินค้าเกี่ยวกับเด็ก Baby Product ซึ่งตอนนี้เป็นเรา Market Share ของเราก็เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่ ก็ตัวนี้เราก็จะมานำเสนอให้แก่สายตาชาวโลกนะครับโดยเฉพาะคู่ค้าต่างประเทศที่เรามุ่งหวังไว้ในปีนี้ครับผม
ตั้งเป้าสำหรับปีนี้ยังไงบ้างคะสำหรับ
ครับ ก็คือสำหรับพื้นที่จำหน่ายเนี่ยเรามองว่าจะเติบโตขึ้นนะครับมากกว่า
บริษัทเรา
70 ประเทศทั่วโลกนะครับแล้วยอดขายก็มากขึ้น 20% ขึ้นไปนะครับตอนนี้กำลังผลิตเรามีการขยายกำลังผลิตด้วยเราเป็นอันดับหนึ่งในไทยก็คือประมาณ 36,000 ตันนะครับตอนนี้เราก็มีขยายเพิ่ม production line เพิ่มอะไรเพิ่มขึ้น ครับ
พอจะบอกได้ไหมคะว่าในอนาคตเราจะมีการนำเสนอผลิตภัณฑ์หรืออะไรอย่างอื่นที่มันเป็นการต่อยอดของเราที่มีอยู่บ้างคะ
ครับ ครับเราก็จะไปใน way นี้คือ Tasty Thai Healthy World นะครับแล้วก็จะมีแตกลายทั้งผลิตภัณฑ์ออกไปในแนว กว้างนะครับแล้วก็แนวลึกลงไปในแต่ละอันนะครับเราก็จะมีทำพวก Rice Snack Rice Cracker หรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับข้าวรูปแบบใหม่ๆมานำเสนอ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถไปติดตามได้ที่เว็บไซต์หรือช่องทางการติดตามตรงไหนยังไงได้บ้างคะ
ครับเรามีเว็บไซต์มี Line Official นะครับของนำเชาแล้วก็เป็นเว็บไซต์ ทางถ้าเกิดเป็นการขายแล้วก็จะมี Official Shop ใน Lazada ใน Shopee ด้วยนะครับ
สุดท้ายอยากให้ฝาก
ครับ
สำหรับคนที่แบบว่าอยากจะหันมาดูแลสุขภาพเพราะว่านำเชาเราเองก็คือมีสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับสุขภาพค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับผมก็จะฝากว่าก็มีผลิตภัณฑ์หลากหลาย เรามีทั้งหมดประมาณ 10 แบรนด์ของบริษัทนะครับ ทั้งในรูปของข้าวแล้วก็ ในรูปของบะหมี่ หรือว่าผลิตภัณฑ์เด็กของเราก็คือเราใช้โนว์ฮาวแล้วก็ใช้ประสบการณ์ที่เราส่งออกต่างประเทศ เราเป็นคู่ค้า partner จากห้างดังๆ หลายประเทศนะครับ เรามีโนว์ฮาวเรื่อง Food Safety นะครับ เรื่อง Certificate ต่างๆเนี่ยตัวนี้เราก็จะนำ เข้ามาอยู่ในผลิตภัณฑ์เราเพื่อนำเสนอให้คนไทยมากขึ้นนะครับ